สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋ม ปนัดดาอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีหนุ่มศรรามหลังเจอมรสุมดราม่าอ่อนแอจนต้องโพสต์ถึงพ่อบังเกิดเกล้าชุมพรเทพิทักษ์หลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาโพสต์ใบหย่ากับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐ์รินทร์หรือที่รู้จักกันในนามติ๊กบิ๊กบราเธอร์โดยมีการเซ็นใบหย่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยเรื่องทั้งหมดหนุ่มได้ออกมาเผยแล้วว่าเกิดสิ่งที่ติ๊กทำผิดพลาดเองทั้งเรื่องหนี้สินและติดการพนันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้กลับมาเป็นคู่รักคงไม่ได้แต่ยังเป็นแม่ของลูกเสมอไม่มีใครแทนได้ล่าสุดพ่อเลี้ยงเดี่ยวหนุ่มศรรามนั้นก็ทนไม่ไหวโพสต์ถึงพ่อบังเกิดเกล้าให้คุ้มครองลูกสาวน้องวิจิหลังประกาศหย่าอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์โดยงานนี้หนุ่มศรรามได้โพสต์ระบุข้อความว่าป๋าครับคุ้มครองวีจิด้วยนะครับผมวีจิโตขึ้นผมจะนำสิ่งที่ป๋าสอนผมปลูกฝังลูกครับผม แฮชแท็กคุณธรรมจริยธรรม แฮชแท็กซื่อสัตย์สุจริต แฮชแท็กพอเพียงเพียงพอ แฮชแท็กประหยัดอดออม แฮชแท็กตอบแทนคุณคนซึ่งทำให้งานนี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างบุ๋ม ปนัดดานั้นก็อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีหนุ่มศรรามหลังเจอมรสุมดราม่าอ่อนแอจนต้องโพสต์ถึงพ่อชุมพรเทพิทักษ์โดยสาวบุ๋ม ปนัดดาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจหนุ่มศรรามว่าสู้ๆนะพี่อีกด้วยและท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ